ซ่อมย่างพี่น้อง
มันจะจ้าง
ซ่อมย่าง เพื่อเฮ็ดทางนี้ออกสิมีแห้งไป
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอาเบิดนี่เฮ้ย
สบายดีป่ะลุง
เอาเบิดนี่เฮ้ย
เออตัวมันสั่นน่ะก็บ่เอา มาฮักแล้วโอ้บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะว่ะ กล้องบ่ถือมาน้องย่างมือเอาให้ ออกหลายหลายบัดออกนะผู้ เอามาต้มกินมันหลายโพด
บอเอาเฮ้ยตัวน่ะ
เอาโลดตัวมันขึ้นตัวอันนี้นะ
โอ้ยจักใส่
โอ้ย
อีหยังวะแม่
จักใส่เห็นเป็นยังดีกับตาเอ้ย
กูอยากถามมึงเอามามีประโยชน์อีหยัง
มันต้องกระทัน
เอาเออเอาอีกโลดซองนอนเอาอีกเลย
เนี่ยนะ
มันลายแล้วข่อยเอาเมื่อได้จ่อยเอ้ย อืมพ่อมันเลยล่ำมันมันลายโพดแล้วเอาอีกโลดนอนนี่กะ ออกลายเลย
ตอนนั้นบอกอะไรบอก
โอ้
ไหน
ตัวนั้นแหงลายเอามาละซองหน่อตัวนั้นนะ
นะ
ไป
ไป อ
โอ้ยแม่เอ้ยื
โอ้ย
ม
ขี่บด
โอ้ยแซ่บ นัวนัวนัว มันถึงน้ำนัวมันดีมันเอาน้ำนัวมือไปไปไป
บัดหอดยามมีแล้วก็บ่อึดหน่อไม้ก็
บางหันนะให้อยากมาอยากกับบลูกแกง
เสีย เอาหน่อยหนึ่งไปแกงพอเป็นยา
เฮ้ยจงมาฝนตกกอมกระเที่ยวลงไป
อืม
อืมบ่เห็นเลย
ติดอยู่สู้ก้อนหน่อไม้ไล่น่ะ
จักเลย
ก้อนนี่น่ะสร้างลางอยู่ เอาไปเลยสองหน่อนะว้าเถอะมึงดูผู้
อ่าซับซับซับอ้วก
ซับซับ
พัง
มันขึ้นสูงโอ้ยเสียมกันเนาะสู
เอา
เหมาะสมกับน้ำใหม่นี่แหละเฮ้ย อื
ว้าย
ม
ปาด
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้องอันนี้ไม่ใช่เลี้ยงน้องแล้วเลี้ยงพี่แล้วนะ
มึงดู
เลี้ยงบัดเฮือน
มึงดู
แล้วก็ด้วย
เอาละมันลายเลย กูใส่มันตัดลงคือการลำมันนี่
อืมคาแข็งเลย
ตัดมันลายโพด
โอ้อีแม่
ปลาหลับ เอาโลดเอาโลดตัวนี้กับตัวนี้นี่เอาโลด
อยากได้น้ำนัวมัน
เดี๋ยวนัวอย่างเงี้ยเริ่มกี่โมง
เออ
เสาะให้เสาะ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 ฮะน้ำใหม่
คือโดนจากหักเด้
อ๋อเดี๋ยวน้องขาชกได้น้ำใหม่ขาชก ซับถึงครับฟังฟังฟัง
อืม
อ๋อเถอะ
เออ
ไอ้เบอร์ตัวไหนกัน
แล้วแต่เอาก็เอาเอาโลดมันพอดีกับเทิน ซับให้มันออกนะ
อยู่แล้วบ่เคยเห็นบ่น้ำมันยังไงขนาดนี้
นะหน่อบักใหญ่มันกรีดโพดนี่นะเนาะ มันจะออกลายมันกรีดโพด
เหี้ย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 
โมเดิร์นหลังนี้ตะหนาคอกหมูพ่อใหญ่เขียว
แล้ว โอ้
โอ้ยอีหลาบมึงตายมึงสิโดนด่าเสียมเราหัก
my god ที่จริงนะฮักเอาก็ได้ทางอยากซับ
อีเมโดนด่า
มึงในเมื่อเห็ดเผาด้ามเสียมให้เราโลด
ไม่มันดอก
อันนี้คือน้องคอกหมูพี่น้อง
ไม่มันดอก
ด่ารถไม่เรียบด่า
อืมไอ้หน่วยใหญ่เลยให้ตัวนี้
กะไงตัวนั้นนะ
อืม
อืออือกวาดรถ
หาประทานหน่อไม้นะกอนง่ายๆเนาะ ม่วนแล้วเว้ย
อู้ง่ายยังเสียมหักเป็นดวง คันยากมันสิสำได้บ่ กูยันบ่เบิดเป็นสิบดวงบ่เสียมนะ
แล้วกินหน่อยกินนมแล้ว
จะน่ะ
กินข้าวนะกินนมแล้ว
อืม
ไปกินข้าวแล้วกินน้ำแล้ว
มึงเฮ็ดเองมึงมึงก็ยากมึง
นั่นน่ะแหละ
มันทำแบบนี้นะ
อ่า
สำหรับกูนะ นี่
นี่เย็บมือซื้อๆแน่
แน่
กดตะลุกนี่เห็ดนะ
ทมไว้แหน่เด้อ มึงสิเอาไปเบิดหากูบ่อีแต่หลอนมึงเอ้ย
โอ้
มาเลยเฮ้ย
มันหาเลยเหรอ
มาห่างเลย
ป้าเถอะเบิดหากอีหลี
ไงล้อนอนนี่นะ
ทมดีๆดู
ไปเต็มกระตา
ป้า เถอะพี่น้องได้สิกินเวิร์ดกินเสียงอันนี้นะไปต้ม
ต้มแล้วก็แกงแกงแล้วต้ม
ต้มอย่างเดียว
ต้มอย่างเดียว
โอ้ยมีเอ้ยเอ้ยอ่าน
ไอ้ลอยถือมาเด้อ น้ำมันนี่เราสิเอาอยู่บ่
โอ้ สั่นไปอีกแล้วเสียมหน่อยแล้วฮะไปเผาโลดนี่นะ เอามาซ้อมบัดนี้
เอาเอามาน้องมาไอ้ลอย
เขาท่านเลยอยากเมื่อ
เอาเมื่อ ถือยังอยู่
อยากมาสอนเจ้าตัว
ไปเมื่อแม่กัน
ไปเมื่อคือกันเมื่อซ้อมมันใส่หม้อต้มนี่ค่ำแล้ว
มาสอนน้ำมันใส่หมอหมอต้มปะ
มีห้าก็ซิมาสอนน้ำ
เออปะ
เขาอยากสอนเจ้า
จากย่างไปนะหานักเม้นขี้หมูอยากไปเบิ่งก้อนน้ำไม้อันไร
เอาเมื่อยังด่ามันน่ะ
สมเขามึงขี้ข้านกลับมาแล้วมึงถือเมื่อโลด
เอามาละ
หมด
เอามา
ไปกูนั่นระวังชีวิตกูกับกล้องก็ยังสิไม่รอดแหละ
ไป
ไปกันเด้อ
ไป
โอ้วิทย์วิทย์แท้วิทย์แท้
ไปหอใจวะเอาบ้า
อ่านอนหน่อยๆชูลูกสังลางอยู่นี่เนาะสู ลีรอบ่ออก คือบ่ปั้นให้บ่ลีต้มนะจักสองสามยอดกินเบิดบ่ ต้มแล้วจังเอามาให้ก็ได้ หมูผู้ใหญ่เคี้ยวตอนเพิ่งเกิดหันเด้พี่น้อง ซาวโตเฮ็ดแยกคอกละสิบ ย่างมาเฮิงเลยเดี๋ยวมื้อพักผ่อนก่อนพี่น้อง คอยย่างคอยออกกำลังกาย โพดโพหน่อไม้พี่น้อง มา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  ไปตาสะอ่อนบัดยามมันออกแนวนี้แล้ว ส่วนหลายก็สิอยากแต่ของมีเลือด ของที่บ่มีเลือดของมีเลือดผัด บางอันผัดข้าว เป็นปูเป็นปลาเป็นซีนผัดเหม็น อืม กินอยู่หมากไม้กับนมก็กินอยู่ ซื้อมากินอยู่พี่น้อง หากขาดสองมื้อแล้วนมนี่ผัวบ่ซื้อมาให้ บ่มีเงินซื้อมาบ่หรือว่าจั่งใด
น้อยๆมาเลยเว้ย เอาวิ่ง เอ้ยครบตีนยังเนาะ
มึงดูอย่างไปจำนี้ก็ยังได้เจ็บไปเตะใหม่
มามากินนมหน่อย
หากเลือดสิออกก็ยังบ่มีโอ้ติบข้าวนี่อุกอ่างเด้หมดเลย ไก่ก็บ่ได้ กูว่าตีหัวหมาตายเด้นี่ <laughs>
ตัวนี้ปะโนนี่
อีแม่ละหูและดำเสียมเราหักนะ
อืม
น่าหายดิ
เอาบทหะ เอาข้างเอาขั้นแล้วก็ได้เราเอาไปใส่ในเทียมตรงนั้น
บ่
บอกแค่นี้
อะไรหูคือดับบ่
อีลุงผูกงัวแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วงัวยังคืออยู่เทิง
งัวใด
ขนาดน่ะ อีหน่อยขนาด
มันขึ้นเลนขึ้นมาเลย สอมเป็นผสมมาปาสิเฮ็ดอามาพานะมา ไผสู้ว่างบ่เฮือนซัวคือไปต้ม
เอาขากล้องให้ป้าไปลูก
บ่บ่
เบิ่งน้ำไม่ได้แม่เด้ออาบน้ำทุกคน
ไปปลูกต่อก็ยังได้ เฮ็ดแล้วก็มาล่ม ล่มนอนพี่น้อง มื้อนี้เขาสิผัดเครื่องในไก่ ตาจ่อยซื้อเห็ดขาวมาแกง อยากเห็ดเพาะผายมันบ่มี เห็ดเพาะนางโลแสนสามสิบพันโอ้ย หากบ่อยากดอกเห็ดเพาะนางบ่มักมักเห็ดเพาะผาย เห็ดปวกโลแสนห้า กินแต่ประเภทนี้ เออสิต้มข้าว อุ่นข้าวต้มมื้ออื่นต้มใหม่ จะได้กะพี่น้องเอ้ยเว้าได้บ่หลายก็ถ่ายคลิปบ่เต็มที่คือเก่าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คือเก่านะพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกๆกำลังใจ ไปชมคลิปให้เฮาขอให้ร่ำให้รวยค้าได้ขายมานเด้อเนาะ ค้าได้ขายมานโชคมานร่ำรวยร่ำรวย จะได้กะ มาละ รวยแล้วรวยอีกเด้อ ลูกย่างได้ละเล็กละน้อยนี่แหละพี่น้องไปได้ดำละข้าว ของคนบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะมันสิส่ำใด คันเฮากินข้าวได้นะเฮาโอเค เฮาคาแต่ว่าเฮากินข้าวบ่ได้ เบิ่งน้ำร้านแหน่เฮ้ยเบิ่งน้ำร้านแหน่มันหุงข้าวนะ เออบอกมันแหน่ แค่แม่นว่า ใส่ขึ้นอีกร้อย แค่แม่นว่ากินข้าวได้ก็โอเคสุดยอดโอเค เออเบิ่งน้ำร้านแหน่ ป้าลางคนก็จะว่าสี่ห้าเดือน เพื่อสิฮอดสี่ห้าเดือนเฮาหาก็ประมาณสองเดือน ปลายก็สิมีน้อยๆยังอีกสองเดือนสามเดือนโอ้ยพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็ยังใกล้บ่ได้อยู่ นางหมูคือบ่ได้เป็นแบบซี้เด้ เอ้า สมมาพาควรเด้อพี่น้องเด้อสิพาอัพคลิปให้เบิ่งให้ชมมื้อนี้ ไปหักหน่อไม้ บัดยามนี้เพิ่นออกหลายหลาย ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์นี่ อาทิตย์ที่มานี่ได้เงิน YouTube หัก กายมือพี่น้อง ใส่หนี้ ใส่หนี้โทรศัพท์ให้น้องสาว จากสองเดือนได้เป็นสี่เดือนได้บัดนี้สองเดือนได้แล้วก็ ใส่หนี้โทรศัพท์แล้วก็สี่เดือนอีกสองเดือนข้างหน้า